เดี๋ยววันนี้มา preview ไม่ใช่ preview เลยทดลองใช้อะไรกันเพราะผมไม่ preview ไม่เป็นกันรีวิวไม่เป็นกันก็ อันนี้เป็น คัตเตอร์แบบ ใบคางหมูนะครับ ก็ เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกก็เลยเห็นว่ามันโอเคเนาะแล้วก็เห็นเขาใน พี่ๆเขารีวิวใน หลายคนเนาะเขาว่ามันก็โอเคปลอดภัยโคนะครับผมครับก็180กว่าบาทมั้งประมาณนี้อะไรมากนะจะให้แค่ดูเฉยว่ามัน <laughs> ฟีเจอร์เป็นไงบ้างจริงๆถ้าเกิดดูตามเว็บที่ของ ingco เขาก็ระบุมาแล้วนะครับผมครับก็ ตัวใบนะครับก็ผมใช้บ้างคร่าวๆนะถามว่าคมไหมก็ใบใหม่เนาะมันก็คมปกตินะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้าง ปรับได้1นะครับ2 3นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราไม่ปลดใบนี่สามารถเอาไว้มาหั่นเชือกได้นะครับ ครับผมไม่ได้ใช้ถุงมือนะครับผมโทษทีแต่ว่าถ้าเกิดใช้ใบมีดตัวนี้ก็ ใส่ด้วยแล้วกันนะครับ คือวันนี้อยากจะ test ให้ดูคือนุ่น เอามาใช้กับยางรถยนต์นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับมีที่เก็บใบมีดให้นะครับ มีให้ทั้งหมด1 2 3 4ใบนะครับรวมตัวนี้ ตัวในนี้แล้วก็เป็น5ใบนะครับ นะก็ เมื่อวานผมทดสอบความคม โดยปกติเนาะมันก็ค่อนข้างคมอยู่แล้วก็ พวก กับกระดาษธรรมดางี้เนาะก็ได้อยู่แล้วนะครับ สบายๆนะครับ เนาะ อุ้ยโทษทีครับ อันนี้คือมันแค่แล้วกลัวมือตัวเอง เมื่อวาน ทดสอบแล้วมันก็ ค่อนข้าง คมนะครับก็กระดาษก็ ธรรมดาเนาะก็ เขารีวิวเนี่ยพวกใบคางหมูพวกนี้คือฟีเจอร์คือแข็งแรงนะครับ ทนแล้วก็ ไม่เสี่ยงต่อการ ใบมีดมันจะหักนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบไปดูมันจะประมาณไหนเนาะ ผมจะเอายางของผมตัวนี้ <laughs> เอาไป เป็น ปลูกต้นมะนาวนะครับเขาบอกว่าให้ ต้องตัดวงออกก่อนไม่รู้ว่ามันตัดวงขนาดไหนผมเดาว่า น่าจะสักประมาณนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก่อนเดี๋ยวผมจะลองดูให้นะครับ เอานี่ก่อนแล้วกันเลย ตรงนี้นะครับกดเข้าไป จาก โอ้ เดี๋ยวมันใช่ตรงนี้คือตรงไหนเนี่ยตรงนี้แหละมั้ง ผมได้ยินเสียงเหมือนกับเป็น อะไรนะ เหมือนอะไรนะเป็นผ้าหรือเป็นอะไรอ๋อเป็นผ้า โอเค ไหนได้หรือยัง ยังนะ เออดีแฮะ ไม่เคยใช้แบบนี้เลยคิดว่า ไม่เลยโอ้ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะโทษทีนะแต่ว่า ระวังด้วยนะครับ ทำไมเห็นในคลิปเขาใช้คัตเตอร์ธรรมดากรีดกันดีจังเลย ผมนี่ไม่กล้ากรีดกลัวมัน แฟบนะ <laughs> หรือว่าต้องกรีดตรงนี้อ๋อแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะบางกว่านะนี่ เหมือนหน้ายางจะบางกว่าแต่ไม่เป็นไรตรงแก้มยางก็ได้ครับ อันนี้เป็นผมเปิดไประดับ3นะครับเดี๋ยวขอลองไประดับ2ดิ ระดับ2เข้าได้พอดีแต่ว่า อ๋อ ระดับ2ก็ปลอดภัยดี อันนี้ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยกรีดยางรถยนต์มาก่อน แต่เห็นจะดูในคลิปเฉยๆนะ จะเข้าขาไหมเนี่ย ไม่กล้า โอเค โอ้ว้าว โอเค ได้แล้ว ก็ ความคมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะเรากรีดใบยางรถยนต์ อันนี้น่าจะเป็นผ้าเนาะ ไม่ใช่เป็นเหล็กน่าจะอยู่ข้างหน้า นี่จะเป็นผ้า มองเห็นกันไหมเนาะ ก็ค่อนข้างก็คมนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นใบดีนะครับไม่ ดีไหมมันก็ดีในระดับยี่ห้อเขานะครับ ingco นะครับ ขอแบบเข้าแล้วกันนะ แต่มันดีตรงที่แบบว่าเขาว่าจริงที่เขารีวิวกันคือเราไม่ต้องกลัวมันหักหรือมันอะไรเงี้ยครับเนี่ย เรากดเข้าไปได้เลย ชวบ กิ่งไม้แท่งตะกี้นี้ ลองดูนะครับ ป้าดดู เหมือนกับมีดเลย จับมันคง เยี่ยม <laughs> เหมือนมีดเลยเหมือนมีดเลยนะครับผมครับแต่มันเป็นคัตเตอร์พกพาได้ ขอกลับไปที่กระดาษดิ อีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าย <laughs> ไม่ work แล้ว อาจจะ เปียกๆ ความกิน เอาได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเกิดเข้าตามมุมก็เดี๋ยวผมขอ ปกติ โอ้ยเนาะ โอ้ยกลัวมือเหลือเกินลมก็แรง โอเคพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ เออ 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 โอเค โอเค โอเคลองดูครับโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับมีด ingco 180 บาทนะครับไม่ได้ขายเองนะครับไป search ใน Shopee Lazada หรือว่าตามร้านค้าที่เป็น ตัวแทนนะครับผมครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ